มีตัวอย่างหนึ่งนะคะ สถานประกอบการโรงแรมค่ะ ที่ปรับตัวว่าไม่ได้ให้บริการห้องพักอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีการให้บริการขยายตัวทำเป็นสตูดิโอรองรับบรรดายูทูบเบอร์หรือว่าบล็อกเกอร์ต่างๆค่ะ ธุรกิจโรงแรมเป็นธุรกิจหนึ่งที่ต้องปรับตัวช่วงโควิด สิบเก้า ค่ะ ล่าสุดมีโรงแรมที่สุวรรณภูมิแตกลายจากบริการห้องพัก เป็นสตูดิโอสำหรับลูกค้าที่ต้องการไลฟ์ขายสินค้า เป็นไลฟ์โค้ช เป็นยูทูบเบอร์ ถ่ายภาพและวิดีโอ ข้างในห้องของโรงแรมก็ตกแต่งให้เป็นบรรยากาศทะเล ป่า ห้องสมุด ห้องของเล่น แบบวินเทจก็มีนะคะ ห้องสไตล์ผู้หญิงผู้หญิง หรือว่าห้องสัมมนา มีทั้งหมด เก้า ห้องในรูปแบบรายวัน แปดร้อยห้าสิบ บาท และครึ่งวัน ห้าร้อย บาทค่ะ โรงแรมนี้ก็คือโรงแรม Convenient Grand สุวรรณภูมิ
เทรนด์อะไรบ้างที่มีแนวโน้มดีในตอนนี้ นั่นก็คือเทรนด์ในการสร้างตัวตน เทรนด์ในการสร้างภาพลักษณ์ของสินค้า เลยมีแนวคิดที่จะการปรับโรงแรมเราให้กลายเป็น studio hotel ครับ เน้นนะครับใช้พื้นที่ที่เรามีอยู่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่แตกต่างกัน แต่ละห้องก็จะมีความหลากหลายที่แตกต่างกัน ตอบโจทย์แบบที่หนึ่งคือแบบที่หรูหราเพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของภาพลักษณ์ แบบที่สองเป็นแบบธีมแบบเก่าๆวินเทจวินเทจแบบที่สามเป็นแบบ ธรรมชาติมีทั้งทะเลมีทั้งป่า แบบที่สี่เป็นแบบแบบธีมอลังการเลยก็คือห้องที่เป็นห้อง Princess ครับ เปลี่ยนจากห้องพักเป็น studio hotel
การให้เช่าพื้นที่แบบนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการต่อยอดไปสู่ธุรกิจใหม่ เรียกว่า Studio Hotel ค่ะ เพื่อให้อยู่รอดในยุคโควิด สิบเก้า ก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงเพื่อสร้างโอกาสครั้งใหม่ในยุคดิจิทัล